เฮ้ยแต่ว่าเช็คเช็คกลางวงก่อนติน
ได้เล่น เล่นได้นะ
เฮ้ยหน้าเรา
มีมีข้างหน้าเนี่ยมี ยิงฟรีโก้
ตัดกันอยู่ติน ขาดนัดเดียวชาร์จเลยก็ได้ไป อุ้ยเฮียเพื่อนเจ็บ ไม่ชาร์จก็ได้ไอ้บ้านขวาไม่มีไป
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาเพื่อนขึ้นมามีมี
บ้านนี้ไม่มีบ้านนี้ไม่มี
มีมีมีเพื่อนขึ้นมาปั๊มยาปั๊มยา
มีเหรอ
เอาดิ
มีก็ต้องเอาอ่ะ
มีตัว
เพื่อนปั๊มยา เน็ตให้กำเน็ตนะกำเน็ตนะ
กูล็อกขวาอยู่
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เพื่อนมาเติม
เล่นขวาเล่นขวา
โอ้โห
น็อกหมดปะ มันเหลือตัวเดียวมันเหลือตัวเดียว
ตัวเดียว
ถอยมาถอยมาฝั่งนี้ถอยมาฝั่งนี้
เออ
ถอยถอย เดี๋ยวไปอยู่ห้องน้ำให้ มันตายไอ้มัน
โก้ไม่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 อย่าอย่าอย่าพี่โก้อย่าไปข้างนั้น
พี่มันมีตัวหนึ่งพี่โก้ มีตัวหนึ่ง
รู้แล้วรู้แล้วมันหลบมันหลบ
เออเดี๋ยวกูสโมคให้อาร์มไปชุบไป
ไอ้ที่มันปาดแป๊บเดียวหายเลยนะช็อตแต่แก
เอออาร์มโจรมันเอาทอนให้ตลอดไม่ต้องห่วง
มันอยู่ล่างเนินนี้นะ
โอ้โหไอ้เฮียแม่ง
โอ้
ไอ้อาร์มมึงสวนให้กูก่อนได้ไหมโอ้ตายเลย
โหเฮียไอ้ดับ
เหยียดแม่
เฮ้ยมันเอาจังวะ
มันยิงคมกันจังวะ
โอ้มันยิง อุ้ยกลัวละจ้า
พี่โก้เราต้องเปลี่ยนที่
กลัวกลัวละจ้าเอ้ยเปลี่ยนทำไม
เราต้องเปลี่ยนที่เล่นว่ะตรงนี้มัน ไม่ไม่หมายถึงว่าจากตรงเนี้ยเราต้องไปเล่นในบ้าน
อ๋อเออใช่ ขโมยรถก่อนนะโอ้มันเอามาทำบังเกอร์ก็ยังดี
ไอ้จอดฝั่งหน้าบ้านไม่โดนกดไม่ไม่ไม่เสีย
เฮ้ยอาร์มทางนี้ยิงฟรี โอ้โห
ทางไหนอะ
มีคนมาช้อนพี่อาร์ม
รถมารถมา
อุ้ยเฮีย พี่เนตไปไฟไปไฟไป
พี่โก้เนินช้าให้ฟรีเลย
โอ้โหเฮียยิงอย่างนี้
เจ็บนั่นอะในห้อง
อาร์มระวังซ้าย
เหลือตัว เหลือตัวเดียวนะยิงได้
พี่โก้ต้องเล่นให้
มาแล้ว
เจโด จีนอนมาครับ
ผมมาเก่งนอนนะครับ
นี่คือชื่อที่มาของจีนอนปะครับ
ใครๆก็รู้ ใช่ครับ
<laughs> ชอบว่ะ
พี่โก้ตัดรถ สามจี ให้หน่อยได้ปะ
คนหนึ่งคนหนึ่งไอ้ที่แล้วมันเหินมาจัดหน้าพี่ว่ะตะแกะ
เว้ยหนึ่งปะ
เนี่ยเป็นไงทุกคนโคตรมีส่วนร่วมกับผมตลอดนะแค่ทุกคนคอมเมนต์ถูกปะ
เฮ้ย
อย่า
อ๋อเป็นทรงสูงฝรั่งนะ
ไม่เห็นวะอ้าว
อย่ามาขวาง
แล้วกูก็นอนเอ้ยเฮียมาอีกแล้วคันหนึ่ง ไปไหนวะมันอยู่ล่างเนิน
แป๊บนึงแป๊บนึง
Watch out! Watch out!
อยู่ในห้อง
Watch out!
อันนั้นคือทริคที่เขาทำกันเหรอ เราเราเริ่มไปทำบ้าง
น้ำเหลืองห้องนะพี่โก
พอใช้แบบนั้น
สู้สู้ครับพี่จีนอน
เอ้ย
อามจนผมนึกว่าเลิกเล่น PUBG ไปละมันเลิกไปแล้วแต่มันก็กลับมาเล่น ครับเป็นของเราแต่เรา อยู่ที่การสร้างความไวของตัวเราเอง
ยังไงล่ะไอ้เฮียกูทำจนตาย กูก็ตึงอยู่นี่มา
โอ้ยเฮีย
เฮ้ยมีรถมาทางหลังครับ
ไป
เฮ้ยมีรถมาอีกแล้วไอ้เหี้ยมาเยอะกระจังเลยว่าแถวเนี้ย
รถมา เลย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 ไปละ มึงสมมติปิดหลังเลยดีอาม
ไม่ใช่ ขนาดนั้นเลยเหรอ
กูก็ยิง
ระวังหัวเตะปากโป๊ะ เลือดกระเด็น
เราต้องปรับไป อ่าที่ว่าเราต้องลองทั้งไวและช้าดูแล้วเราจะรู้ว่าการที่เราแบบไวกับแบบช้าอันไหนมันเหมาะกับเรา บางคนก็ถนัดแบบไวบางคนก็ถนัดแบบช้า
อุ้ย ในนี้ของเต็มเลยนี่หว่า ในสุดกูก็เจอเกาะ
บักบัก
พี่หาที่เล่นให้ ระวังซ้ายยังมีอาร์มไอ้เหี้ยนั่นคน
ไม่พี่โกฝากส่วนรถก่อน รถรถเฮียอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ตรงนี้
ตรงไหนตรงไหน
ตรงที่อาร์มติ๊กใช่ไหมพี่โก้ต้องรอกดให้อาร์มได้ปะ
ไม่ได้ว่ะอามอ่ะ
เออโก้ไม่ต้องลงมานะ
กดให้อยู่
ถ้าลงมาคือต้องมาต้นไม้
อ่ะ
เฮ้ยมันโดนยิงมันโดนยิง
อ่าได้ได้พี่โก้ได้แล้วได้แล้วได้
มันโดนยิงมา
มาได้แล้ว
แล้วได้แล้วมุมเนี้ยได้เลย ก่อนวงจะบีบพี่โก้ได้ยังไงก็ได้ ตายแล้วมันตายแล้วมันตาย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 
ไม่ต้องเข้าวงทางนี้ทางมาร์คส้มนี่
ได้ได้ได้ไม่จะรอไอ้นี่ไง
สัตว์ พวกมึงจะเอา UC กันเหรอพวกกูก็จะเอา
เออ
ทำไมสั้น
ถู
ไป
จังคือมันมันมันแบบเออมันก็สิบห้านาที
กว่าไปพี่
มี buggy คันเดียวนะ
ว่ายูซีจะให้ง่ายๆเหรอครับ
ไม่ไม่ฝาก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 ชนรถให้หน่อยฝากชนรถให้หน่อย
ผมก็จะเอาครับ รถคันไหนอะ
ไม่ได้มึงไปด้วยกันเลย
น่าจะแบบ
ฮัลโหล มารับแล้วเอ้ยเอ็งเอารถมาก็ดีนะเว้ย ไปช่างแม่งเถอะ
ก็ใช่ไงเนี่ยรถขวาเนี่ย
แล้วกูก็เข้าวง
ลงไปเลยลงไปเลย
โอ้ โหวงก๊อตจากพี่โก้ซ้ายสุดพี่โก้ซ้ายสุด
ซ้ายซ้ายเล่นซ้ายได้เล่นซ้ายได้ เออนี่แหละ โอ้
โอ้โห
ข้ามมา
แต่เพราะว่าหลังเพราะว่าพรุ่งนี้พี่ไม่แน่ใจว่าจะได้มาหรือเปล่าก็เลยแบบ
เหี้ยเสียวๆว่ะ
อ่ะไอ้เหี้ยนี่คือเล่น
วิวเห็นมา
ชนะได้ ยู ซี เหรอ
ใช่ครับ
ใช่พี่
โอ้โหกูจะไม่ตั้งใจกว่านี้
อ่ะพี่โก้เนี่ย
ไม่ไม่ไม่พี่อยู่ตรงนี้ไม่ได้น้องพี่ต้องไป แล้วกูก็ไป กูอยู่ไม่ได้
พี่โก้ดูขวาให้หน่อยนะเดี๋ยวยิงซ้ายให้เอง
นั่นแหละแต่พี่ต้องสโมกกันขวา
มึงต้องเจียซ้ายให้หมดไปแล้วมึงจะง่ายแค่นั้นเอง
ใช่
ใช่ พี่จินช่วยมองหน่อยนะอยู่ตรงไหนวะ อ๋อเจอละ
นอนอยู่
โอ้ใครฆ่ามันเนี่ย
กูว่าหน้าใกล้มึงอะมึง
ขอโทษครับขอโทษครับผิดไปแล้วครับผิดไปแล้วครับ
หน้าใกล้มึง
อาม
ไม่ใช่ไม่ใช่
หน้าใกล้อยู่ไหนเดี๋ยวพี่ขับไป
ไอ้ตรงๆเลยอาร์มตรงๆเลยกูเห็นเนี่ยมันมา
เสยมันนะ
อ่า
จากตรงๆ
เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นเน็ตแต่ว่าไม่เห็นคนพี่โก้ดูเน็ตอามนะพี่โก้ขับรอดได้ปะ
อืมขับรออยู่แล้วนี่ไง อุ้ยเฮียแล้วใครยิงใครเกี่ยวอะไรกูเนี่ย
คือว่าขนลุก
วิ่งมาแล้วสามวิ่งซ้ายวิ่งซ้าย ปั๊มยาปั๊มยาทันปั๊มยาทัน ขวาวนมาตีว่ะพี่โก้
พี่โก้พี่โก้ขวาบน ขวาจอดแล้ว
ต้องคานตรงๆว่ะน้อง
เฮ้ยมันน็อกรถตัวหนึ่ง มันน็อกรถตัวหนึ่งไงอาม
ไออาร์มต้องคานเข้าวงแล้วหมดเวลาแล้วน้อง
ไม่ได้ไม่ได้ต้องเคลียร์ขวา ไปเลยไปเลยไปเลยมึงปล่อยเลยมันเล่นไม่ได้ละ
ไปละ ตัวใครตัวมันครับตัวใครตัวมันครับ
มึงจั่วแทนพี่โก้ได้ไหมไม่ต้องรีบเข้า เดี๋ยวซ้าย
พี่โก้อ๋อ
ลองดูนะวิ่งใกล้
ตายไปดิครับ
ออกซ้ายอาร์มออกซ้ายออกซ้าย
ต้องเก็บของอ่ะพี่ยาหมดแล้ว
เฮ้ยสายเนินบนนอนอยู่ตัวนึง ตรงๆเลย
เออเห็นแล้ว
ตายหลังตายอาม
เฮ้ย
แล้วเหลือบนสาม
เฮ้ยเฮ้ยควักไม่ได้พี่ติน เฮ้ย
มาดิเชื่ออยู่ทีเป็นของกู
ขวาตายแล้วเหรอพี่โก้
ออกซ้าย มึงออกซ้ายสุดไปดิ
เอ้ยพี่ตินขวาตายแล้วใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
ไอ้ขนมปังถอยไปก่อนลูก ถอยไปก่อนขนมปังพ่อกำลังจะเอา ยู ซี
เดี๋ยวนะ
ไปให้ไก่แดก
เดี๋ยวช่วยดูให้
ให้พระลงโทษ
อันนี้พี่โก้เน็ตเช็คใช่ปะ
ใช่ใช่
เสี่ยวมันไหลขวามาตัวงวะ
พี่โก้อยู่ขวาพี่โก้มองขวาให้อยู่ใช่ปะ
เฮ้ยพี่โก้เสียงหลุดหลังนะ
เฮ้ย หลังเคลียร์แล้วนะ
ไม่ได้ยินเสียงตัวหนึ่งขวาเนี่ยขวาขวาใกล้เนี่ย
ยัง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 ไม่ได้เล่นเลย
หรือเสียงบักวะมีเสียงคนวิ่งมานอนอ่ะ
พี่ตินช่วยมองอุ้ย
หมดแล้วนะเนตอ่ะ ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าพี่
ตอนนี้เท่าไหร่ตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่
มีอีกลูกด้วยมาเอาเอาอีกลูกหนึ่งไปแดก
อ๋อตรงนั้นมันเป็นหลุม วนซ้ายไปเลย
วนไม่ได้พี่ตินอยู่เนินบอลเนี่ยมันอยู่เนินเนี่ยพี่พี่โก้
โอ้โห โน่
เห็นปะพี่ตินเห็นใช่ปะ
มันไม่ได้อะมึง มึงรอให้มันลุกอะ
เออ ใช่
เนอมันโกงกว่า
มันต้องเข้าวงนะวงอยู่กับพี่โก้
อืม
ลองกิน ดีท็อกกินไหม ดีท็อก
พี่อ้อมขวาแล้วกัน ชีวิตต้องเสี่ยงขอเสี่ยงสักทีแล้วกัน
แล้วกินคลีนไหม
ดามรอคานตามไปยิงมันนะเคลียร์ปะ
พอแล้ว มึงพอแล้วเดี๋ยวมันต้องเข้าแล้ว มันเห็นมึงปาไปอะมันรู้ทิศมึงนะ
เอาละ
มันมันเห็นพี่อยู่หลัง airdrop ตอนนี้
ทอดเป่า
แน่กูว่าแล้ว
ตัวหนึ่งตรงๆเห็นปะ ซ้ายนิด
มองไม่เห็นอ่ะ
ซ้ายนิด
นี่อยู่ตรงนี้ครับเนียนพุ่งหญ้าเยอะ
ร้อยยี่ห้าเออตรงร้อยยี่ห้า ตรงร้อยยี่ห้ามีตัวหนึ่ง กำลังน่าจะคานอยู่
อ่าฮะ
เออนั่นแหละ
มันโดนไฟ
ใช่
มันโดนไฟ
สวัสดีครับ
อุ้ยเหี้ยหลัง
เนี่ยชัดเลยเห็นปะ
สัตว์นี่มึงมาจากไหนเนี่ย
เดินคานไปแล้วนะ เฮ้ยเอาขวาเลยให้ขวามันเอาซ้ายให้
ตามหลังตัวนึง
เออเอาขวาไป ไอ้เฮียนั่นมี airdrop เว้ยมึงได้ airdrop
สวยน้องหลุดดึงดึงแล้วน้องหลุดดึงดึงแล้ว
โอ้โหเฮียไม่ตาย
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่มันเอาจัด
พี่โก้ปล่อยหลังแน่
โอ้โหโทษพี่ปล่อยหลังไอ้แค่พี่ก็นึกว่ามันมาจากไหนก็ไม่รู้ไอ้ตัวเนี้ย อื้อหือ เนียนเลยนะมึง ไอ้เหี้ยนี่มันคือคนกอบกู้เอกราชนี่หว่า มาตอนไหนวะด้านหลังผมว่าผมเคลียร์หลังไปแล้วนะเว้ย โอ้โห จี๊ดเลยช็อตนี้ เชี่ยมันอยู่ตายเนี้ย